แม่สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะ ดูตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมครับ
หนูขอหนึ่งกล่องค่ะ
ผมด้วยครับ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังมีแลคตาซอย
คัดค่ะ
เก่งมากค่ะ